ขับรถอยู่ มองเห็นว่ารถวิ่งมาข้างๆแล้วรู้สึกว่าสวยดีความรู้สึกนี้ถูกปรุงแต่งแล้วเกิดทุกข์แล้วอารมณ์เกิดแล้วใช่ไหมครับ
อย่างเนาะแค่เห็นแค่รู้เนาะ คนจะเข้าใจผิดคิดว่า เหมือนเราเห็น เหมือนหลวงตาเป็นพระอย่างเงี้ย เห็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เราต้องไปคิดว่าเป็นเครื่องเป็นของเน่าของเหม็นเป็นของสกปรกอย่างเงี้ยคนจะคิดอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นขั้นฝึกเบื้องต้นเฉยๆ แต่ถ้าไปถึงจุดใดจุดหนึ่งมันก็เห็นเป็นปกตินี่แหละ เนาะ สวยก็สวยขี้เหร่ก็ขี้เหร่ดำก็ดำขาวก็ขาวแต่มันไม่ปรุงต่อไป แค่นั้นแหละ เนาะ มันไม่ได้ไปคิดว่าปรุงไปว่า อันนี้ของเน่าของเหม็นของสกปรกเต็มไปเลยไม่มีละนะ แค่สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้ มันจะตัดไวระบบมันจะตัดไวมากกว่านั้นอีกเนาะมันเป็นความรู้สึกที่ไวกว่า เนาะ เนาะ ยังไม่เกิดหรอกเนาะสาธุ
คำถามจากคุณธเนะแก้ต่างครับคำถามว่าภพชาติเกี่ยวกับความคิดหรือเปล่าครับ
ใช่ความคิดเนี่ยสังเกตว่าอุปาทาน ในบทปฏิจจสมุปบาทจะเห็นว่า เกิดเวทนาเห็นไหมเกิดตัณหาเกิดอุปาทานค่อยจะเชื่อมต่อไปสู่ภพชรามรณะ การปรุงต่อเชื่อมต่อคือของความคิดปรุงแต่งนี่แหละเรียกว่า เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ภพเนาะ ประมาณนี้เนาะ
ครับจากคุณเอกพันธ์ครับถามครับ ว่าจิตกับสมองความคิดในทางพุทธต่างกันอย่างไรครับ
ต่างมาก นักวิทยาศาสตร์พยายามบอกว่าสมองสั่งจิตหรือจิตสั่งสมอง ที่จริงเส้นประสาทสมองเนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของมันที่จริงที่ทำงานของจิตคือสมอง คือเส้นประสาท สังเกตถ้าเราฝึกอานาปานสติเนี่ยหัวเราจะตึงๆแล้วมันจะไปควบคุมสมองและเส้นประสาททำให้เราเฉื่อยชาเหมือนตึงๆหัว เราจะรู้สึกว่าเราปวดหัวเราหนักหัว ที่จริงไม่ใช่มันจะเข้าไปควบคุมระบบ เป็นระบบของมัน นะเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยเป็นอวัยวะเหมือนหัวใจเนี่ยหัวใจเนี่ยไม่ใช่จิตนะ เป็นอวัยวะที่ สูบฉีดเลือดจริงไหมเป็นธาตุ ที่จริงจิตใจเนี่ยเป็นความรู้สึกนึกคิดอันเดียวกันนี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ย หลวงตาเมื่อกี้ก็พูด จิตตสังขารเนี่ยหรือความคิดปรุงแต่งเรียกว่าจิตอีกตัวหนึ่งเป็นจิตตสังขารจิตที่คิดปรุงแต่ง บางคนก็บอกว่าจิตไม่ใช่ความคิด นะแต่ถ้าเราไม่ดูความคิดนะเพราะจิตมันไม่มีตัวตนมันก็ต้องเป็นความคิดนี่แหละ เข้าใจไหม ดูง่ายที่สุดก็คือดูความคิดนี่แหละ เพราะจิตเรามันไม่มีตัวตนเราจะไปดูยังไงถ้าไม่ไปดูความคิด จริงไหมเหมือนหูเนี่ย หูเราเนี่ยมีไหม มีใช่ไหม แต่เสียงมีไหม หูกับเสียงเนี่ยมึงแยกออกจากกันได้ไหมอ่ะ ฮะ ถ้ามึงไม่มีหูมันก็ไม่มีเสียงหรอก <laughs> จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจิตก็เหมือนกันแหละกับความคิดปรุงแต่งต่างๆนั้นนะอันเดียวกันนั่นแหละเนาะ
ครับหลวงตาแล้วฝึกจิตแล้วครับ แล้วฝึกจิตจะฝึกยังไงครับถ้าหากบอกว่าเราจิตมันไม่เห็นจิตอะไรอย่างเงี้ย
จิตเนี่ยก็คือความคิดนี่แหละตัวหนึ่งเป็นสติตัวหนึ่งเป็นความคิดเนาะจิตตัวหนึ่งก็เป็นจิตผู้รู้เนาะจิตผู้หนึ่งก็เป็นจิตที่ถูกรู้ความคิดเนี่ยเป็นจิตตสังขารเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แต่สติเนี่ยเป็นจิตตัวหนึ่งเป็นของพุทธะ ดูดีๆสติกับจิตก็อันเดียวกันนั่นแหละ จำไว้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแยกหรอกว่ามึงไปหาไม่เจอหรอก เพราะมันไม่มีมันเป็นนาม จริงไหมเหมือนเวทนาเนี่ยมันไม่มีตัวมีตนแต่ทำไมมึงให้มึงเจ็บปวดได้เอาเสีย ทำให้มึงร้องไห้ได้ จริงไหม เพราะฉะนั้นเวทนาก็คือเวทนา เวทนานี่มีสามมีสุขเวทนามีสุขเวทนามีไม่สุขไม่ทุกข์อทุกขมทุกขะเนี่ยมีสามเห็นไหมเฉยๆเรียกก็เรียกว่าเวทนาสิ่งพวกนี้ก็เป็นอารมณ์ที่ผ่านมาผ่านไปไม่เที่ยง เห็นไหมส่วนความคิดก็เหมือนกัน มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เมื่อเวทนาเกิดขึ้นปุ๊บจริงไหมเหมือนเราปวดหัว จริงไหม มันเอาจากอะไรล่ะหัวก็สัญญาไง ก็คิดไปมันก็หาเหตุแล้วมันปวดเพราะอะไร ต้องไปกินยาแล้วจะตายแล้วอย่างเงี้ยมันปรุงไปแล้วกลัวแล้ว คิดไปแล้ว จริงไหม ถ้าเรามีสติล่ะ จริงไหม เรารู้โอ้ปวดหัวแค่นี้ เห็นไหม เราก็นั่งดูมันเราไม่ต้องไปหาวิเคราะห์ว่ามันปวดเพราะอะไร รู้แค่ว่ามันเป็นเวทนาตัวหนึ่ง เข้าใจไหมเราก็กลับมาดูลมเฉยอยู่ว่า ถ้าเราอยากไปกินยาก็ไปกินซะ เห็นไหม มันก็จะไม่ถึงขั้นจะเป็นจะตายแล้ว เข้าใจไหม สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่า เนาะหูซื่อๆรู้จักไหมรู้เฉยๆรับรู้รับรู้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 นะโอเค
ครับจากคุณโดมครับถามว่าทำไมหลวงตาถึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเจอพี่ชูศรีเป็นชาติสุดท้ายและหลวงตาจะไม่กลับมาเกิดอีกสาธุครับ
เพราะกูไม่ได้พูดขนาดนั้นหรอก ฮะ เพราะยังไงกูก็ไม่เจอมันอีกหรอก ต่างคนต่างแก่จะตายจากกันแล้วจริงไหม ทุกคนเนี่ยก็ไม่เจอกันอีกหรอก เนี่ยนั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ย จริงไหม มานั่งรวมกันอยู่เนี่ย พอตายไปเนี่ยมันก็หายไปแล้ว เห็นไหม ที่จริงไม่รู้จะเป็นอะไรแหละเนาะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีเนาะทางที่ดี ไม่ใช่ทางคอนกรีตนะ คือทางที่ดีก็คือภาวนา ทำให้มากเจริญให้มากเนาะทำให้ตัวเองปลอดภัยพ้นออกจาก สังสารวัฏวัฏสงสารซะเนาะ